Gong Journey คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิว อุปกรณ์สำหรับการ ออกแคมปิ้งนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็น Max Shower ยี่ห้อ f a c t e l นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่น้ำหนักค่อนข้างเบาพกพาได้นะครับสำหรับที่สายแคมปิ้งหรือสายมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกเวลาผมเลือกซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งก็จะเลือกซื้ออุปกรณ์ที่เล็กเบาพกพาง่ายนะครับ
สเปคของเจ้า Max Shower นี้นะครับ ก็คือขนาดเนี่ย มันจะเบานะครับ อยู่ที่ สามร้อยสอง กรัม ชาร์จไปโดยใช้ ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถกันน้ำได้ด้วยระบบ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น แบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์
มาเรามาเริ่มกัน แกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดมาในกล่องของตัว Max Shower ตัวนี้ก็คือมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกตัวนี้ จะเป็นปั๊ม จะเป็นปั๊มนะครับ ซึ่งปั๊มตัวนี้มันจะมีไส้กรองอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไส้กรองที่มันจะเป็นกรองฝุ่นกรองน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวต่อเข้ากับตัวฝักบัวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปรับระดับแรงดัน แล้วก็จะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ ส่วนตัวที่สองตัวนี้ก็คือจะเป็นหัวฝักบัวนะครับ แล้วที่พลาดไม่ได้คือในกล่องก็จะมีสาย ก็คือเป็นข้อต่อ เก้าสิบ สีเทาจะเข้ากับตัวปั๊มนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เห็นเป็นตัวล็อกข้างหลัง ตัวนี้คือเป็นล็อกเข้าฝักบัวนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเนาะ เริ่มต้นการประกอบนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ล็อกเข้าไปก่อนนะครับ วิธีการประกอบก็คือเราจะ เปิดตัวนี้ตัวล็อกเปิดขึ้นก่อนนะครับ ใส่ตัวสายเข้ากับตัวฝักบัว แล้วกดมันจะดังคลิกนะครับ แล้วเราก็กดล็อกตัวนี้ อ่า นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันจะมีโอลิงตรงนี้ เราก็แค่ดันเข้าไปอย่างเดียว ปึ๊บ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ได้ฝักบัวสำหรับการอาบน้ำแล้ว นะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดเท่านี้ เพราะว่าเราจะอาบน้ำด้วยแบบนี้ไม่ได้ เราต้องมีน้ำนะครับ อย่างที่เห็นก็คือด้านข้างของผมนะครับ ก็คืออย่างที่บอกเรา เลือกหาที่เป็นแบบเคลื่อนที่ ก็เลยเป็นตัวเป็นถังน้ำเคลื่อนที่นะครับ ถังน้ำตัวนี้มันขนาด สามสิบ ลิตรนะครับ ก็ในสถานที่ที่เรา ไม่มีแหล่งน้ำเนาะ เราอาจจะแวะตามปั๊มแล้วก็เติมน้ำไม่ได้ เดี๋ยวจะเรามาลองเทสความแรงแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวปั๊มกันครับ เราก็แค่เอาปั๊มอะลงไปในถังน้ำหรืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่ ตรงนี้ผมเลือกซื้อมาให้ขนาดมันสามารถที่จะใส่ ปั๊มลงไปได้เต็มๆปั๊มเลยนะครับ วิธีการเปิดใช้งานปั๊มนะครับ ตรงปุ่ม power เรา double click สองครั้ง ตึกๆจะมีไฟเขียวขึ้นอ่า ไฟเขียวขึ้นนั่นหมายความว่า on แล้วส่วนเวลาปิดเราแค่กดครั้งเดียว นี่ครับ มันก็จะ off เนาะ โอเค ทีนี้ ตัวฝักบัวเนี่ย มันจะมีเป็น สวิตช์ให้เลือก off กับ on นะครับ คือถ้าเผื่อผิดพลาดเนี่ยเรากด ตรงนี้ off ไปก่อน เสร็จแล้วเราก็เกิดเปิดปั๊ม แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเลยครับ เนี่ยไฟเขียวตรงนี้มันจะขึ้นด้วยให้รู้ว่าคือปั๊ม on แล้ว โอเค เท่านี้ เราก็จะพร้อมแล้วนะ นะเดี๋ยวเรามาลอง test ความแรงนะครับ เปิด on นี่ นี่คือความแรงนะครับ คือความแรงประมาณนี้ผมว่ามันเพียงพอต่อในการอาบน้ำและ อย่างเช่นเราจะล้างมือหรืออาบน้ำเนี่ย ผมว่าขนาดนี้ มันค่อนข้างเพียงพอ นะครับ ถ้าเราปิด อาบน้ำแต่เราก็แค่หมุนตรงนี้มาเป็น off อ่า ก็คือเราปิดน้ำไม่ให้ไหลแล้วนะครับ ทีนี้เราเลิกใช้เราแค่แค่มาปิดที่สวิตช์ก็ประมาณนี้
ตัวปั๊มเนี่ยสามารถปรับความแรงได้ทั้งหมดสองระดับ ดับเบิลคลิกเป็นความแรงระดับหนึ่ง คลิกหนึ่งครั้งก็เป็นความแรงระดับที่สอง และคลิกหนึ่งครั้งก็คือการปิดการทำงาน
นอกจากจะเป็นฝักบัวอาบน้ำแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นชุดห้องน้ำเคลื่อนที่ก็จะมีเต็นท์ห้องน้ำกับตัวเก้าอี้ไว้ขับถ่ายด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ในการแคมปิ้งบางที่ของของของบางคนก็อาจจะทำเป็นเต็นท์ห้องน้ำเหมือนคล้ายออนนิ่งเนาะติดยึดไปกับรถเลยแล้วก็กางออกนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาอาบน้ำคุณก็ต้องมีฝักบัวหรือว่าจะเป็นตัวถังน้ำเหมือนกันนะครับ เก้าอี้ก็แล้วแต่คือผมเลือกซื้ออุปกรณ์ที่บอกว่าเล็กเบาพกพาง่ายนะครับ เราจะเราจะไม่ยึดติดอุปกรณ์พวก พวกเต็นท์ส่วนห้องน้ำด้วยกับรถ เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมมีทั้งรถตู้แล้วก็มีทั้ง เอส ยู วี เนาะบางทีบางสถานที่เราก็ เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปนะครับ มันไม่ได้หนักมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยากติดอุปกรณ์ตรงนี้ไว้กับรถแล้วนะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะพลาดไม่ได้คือ เจ้าตัวเต็นท์ห้องน้ำนะครับ เพราะบางทีเราอาบน้ำเราก็ต้องการเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะ นอกจากเต็นท์ห้องน้ำแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นพื้นที่สำหรับในการขับถ่ายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากางตัวนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อเป็น Naturehike นะครับ เป็น Outdoor Utility Tent นะครับ ก็สเปคของมันก็จะบอกตามนี้เลยนะครับ จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ กว้างยาวก็คือหนึ่งเมตรสิบห้าเซนสูงเมตรเก้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็คือ น้ำหนักก็ ไม่ได้หนักมาก นะครับ โดยถือแล้วเนี่ยประมาณสองกิโลนิดๆนะครับแล้วก็ พับเก็บเล็กไหมพับเก็บ คือพื้นที่อ่ะมันแคบแต่ว่ามันอาจจะกินพื้นที่เพราะมันมันสูงหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นเต็นท์แบบแบบเต็นท์แบบ pop-up อะไรเงี้ยครับ โอเค ข้างในก็จะมีตัวรัดมาให้นะครับเราก็จะทำการ ล็อกสายรัดออกแล้วก็ กาง ดึงอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็พอดึงออกปุ๊บ ข้างในมันมีประกบอยู่ เราแค่ดึงตรงนี้ออกมา พลิกออกมาแค่นี้เราก็จะได้ที่อาบน้ำแล้วนะครับ แต่โลโก้ถ้าเรากางโลโก้ตัวนี้จริงๆโลโก้มันคือด้านข้าง เราจะต้องกลับด้านมานะครับเป็นฝั่งนี้ อ่าเพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีซิป ให้เราเข้าไปข้างใน ครับ ข้างในก็คือจะเป็นโล่งๆนะครับด้านล่างเนี่ยไม่ได้มีอะไรปูนะครับเวลาเราเข้าไปอาบน้ำแล้วก็น้ำก็จะไหลลง ภายในตัวเต็นท์ตัวนี้นะครับมันจะมีอุปกรณ์มาให้ ก็คือ ตัวนี้ สำหรับบางคนที่ ไปกันหลายคนเนาะก็จะก็จะบอกว่าเอ้ย สีเขียวพร้อมใช้งานนะ ถ้ามีคนเข้าอยู่ก็คือ เป็นสีแดงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในถุงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าอย่างบางสถานที่เนี่ยอาจจะเจอลม แรงเจออะไรบ้างนะครับเขาก็จะให้ เขาก็จะแถมตัวที่เป็นสมอบกมานะครับสมอบกที่แถมมาทั้งหมด มีทั้งหมดแปดอัน ส่วนเชือกตึงเนี่ย เชือกตึงก็คือเชือกจะให้หมดหมดเชือกตึงหนึ่ง สอง สาม สี่เส้น จริงๆแล้วถามว่าเวลาใช้งานจริงเราจะต่อกี่ด้านจริงๆต่อแค่สี่จุดก็พอนะครับเพราะว่าตรงนี้ นี่ตรงนี้คือเป็นที่ต่อ แล้วก็สมอบกล็อกตรงนี้ไว้หนึ่งจุด ตรงนี้อีกหนึ่งจุด แล้วก็ด้านหลัง เป็นทั้งหมดสี่จุดภายในนะครับก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำเนาะก็คือตรงนี้ด้านนี้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็หันหลังมาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ถ้าไปอยู่ด้านหลัง อ่าจะมีตะขอเกี่ยวเวลาอาบน้ำเราก็เอาตะขอเกี่ยวตรงนี้เนาะตะขอเกี่ยวกับฝักบัวตรงนี้ไว้อาบน้ำได้นะครับ ถ้าอากาศอึดอัดไปนะครับเราสามารถที่เปิดตรงนี้ได้ อ่ารับกับอากาศหน่อยอย่างบางพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้แบบ ต้องการความส่วนตัวมากต้องการธรรมชาติเราก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อมาที่จะทำให้ชุด ห้องน้ำเคลื่อนที่ พลาดได้เลยก็คือ ตัวนี้ครับเป็น ชักโครกสำหรับถ่ายหนักถ่ายเบานะครับตัวนี้ เป็นพลาสติกน้ำหนักเบาราคาก็ ไม่แรงมากนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Max Shower ตัวเต็นท์หรือว่าตัวเก้าอี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้เผื่อใคร ชอบก็ไปตามกันได้นะครับตัวนี้ก็คือประกอบง่ายเนาะหลายๆคนก็คือประกอบไปแล้วตัวนี้ เป็นฐานนั่งประกอบทีหลังเดี๋ยวเรามาประกอบก่อน คือยกเข้ามาสี่ด้าน อ่ายกตัวนี้มาสี่ด้านเนาะเสร็จแล้วก็ยกด้านนี้มา ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็น ตัวนี้ที่เห็นมันจะมีเป็นเขี้ยวคลิปล็อก เข้ากับตัวมุมตรงนี้ไปนะครับเราก็แค่ยกเข้ามา แล้วก็ประกอบ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาตัวฝาชักโครกตรงนี้วางเข้าไป อืม ไม่ใช้งานแล้วก็ปิด ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการใช้งานเราก็เปิด เวลาเราจะทำธุระข้างในเราแค่ยกเข้าไป อืม เราจะตั้งน้ำหนักแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงนะ อ่ะเราจะพิงไว้ตรงนี้ นั่งให้ดู ผมหนักหนึ่งอ่าผมหนักหกสิบเจ็ด นะครับก็คือ รับน้ำหนักได้ ด้วยสเปคของมันเนี่ย มันบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณแปดสิบกิโลเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เราเวลาเราถ่าย ถ่ายถ่ายหนักหรือถ่ายเบาก็ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกินสิบห้านาทีอยู่แล้วนะครับ ก็รับน้ำหนักได้สบายๆแล้วก็เวลาใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะต้องมีเป็นถุง เขาเรียกว่าคือถุงดำเราจะเอาถุงดำอ่ะครอบ ทั้งอันครอบไปข้างในแล้วก็จะเหลือปากถุงตรงนี้แล้วเราก็ค่อยปิด ตรงนี้เวลาเราใช้งาน อุปกรณ์ก็อยู่ในนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนใช้เต็นท์ใช้ชักโครกเคลื่อนที่มันจะมีเป็นผงซึ่งผงตัวนี้มันจะทำหน้าที่เหมือนดูดพวกน้ำนะครับทำให้ ขับถ่ายที่เป็นขับถ่าย ของเราออกมาจะดูดซึมเป็นน้ำแล้วก็เป็นเม็ดโฟมเวลาเอาไปทิ้งทำงานย่อยสลายง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่น นะครับก็ประมาณนี้ เราก็จะได้ชุด ห้องน้ำเคลื่อนที่แล้วนะครับ พร้อมกับ Max Shower เนาะเดี๋ยวผมจะลองถังน้ำเข้ามาวางข้างในดูว่าเวลาประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ ให้ดูพื้นที่ภายในนะครับ อย่างที่บอกภายในมันจะกว้างเมตรสิบห้าคูณเมตรสิบห้าเนาะก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ เราสามารถที่จะวางตัวชักโครกเคลื่อนที่ ตัวที่เป็นถังน้ำนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก ตัวนี้เราจะมี ที่ห้อยตัว Max Shower อยู่ตรงนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือ เป็นชุดห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ พร้อมทั้ง ฝักบัวอาบน้ำแล้วก็ โถสำหรับถ่ายหนักถ่ายเบาเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้พื้นที่เยอะไหมก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เราสามารถเอาชุดนี้ไปกางข้างๆรถได้ อย่างบางทีเราเอารถตู้เดี๋ยวผมรถตู้ไปก็กางข้างๆรถตู้ได้กางออนนิ่งเสร็จปุ๊บเราอาจจะกางด้านหน้าของรถตู้ก็ได้ หรือ เอส ยู วี ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ พกพาเคลื่อนที่เนาะแต่ถ้าเป็นสายมอไซค์ถามว่าเหมาะไหมสายมอไซค์อ่ะก็คือ จริงๆสายมอไซค์เราสามารถพกตัว ที่อาบน้ำไปได้ เราก็หา กระติกที่มันเล็กๆกว่านี้หน่อยนะครับ หรือว่าจริงๆเราจะใช้น้ำในลำธารได้ไหมก็ใช้ได้ เพราะว่าตัว ตัว Max Shower มันจะมีปั๊มอยู่นะครับ จริงๆแล้วชุดนี้ โดยปกติถ้าเป็นสายแคมปิ้งจริงๆเนี่ยเราไปลานกางเต็นท์ลานเอกชนก็จะมีห้องน้ำให้อยู่แล้ว นอกจากบางพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วต้องการอุปกรณ์นี้เราก็จะเอาเข้าไปใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นการ รีวิว setup ให้ดูนะครับ เป็นอุปกรณ์ camping gear ชุดใหม่ที่อาจจะพก เอาไปใช้นะครับอาจจะไม่ทุกทริปหรอกทริปไหนที่เรา ไม่มีห้องน้ำหรือหรือ เหมือนกับว่า เราก็จะดูนะครับว่าแต่ละทริปที่เราไปเนี่ยทริปไหนห้องน้ำไม่สะดวกที่ถ่ายหนักถ่ายดำไม่สะดวกเราก็จะเอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปนะครับสำหรับ Camping Gear อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับไว้มีอุปกรณ์ตัวไหนแคมปิ้งตัวไหนมาอัปเดตก็เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆนะครับจริงๆก็มีหลายตัวนะไม่ทั้ง ตัว power box ที่ใช้เนาะกับทริปที่เป็นล่าหมอกมีมีชุดไฟมีชุดพัดลม นะครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายรายการสำหรับ camping gear นะครับก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe นะครับมีคอมเมนต์อะไรสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับที่นี้ก็ลานี้ครับสวัสดีครับ